สวัสดีครับ FC แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวอนเก่าๆก็จะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยาพารวย กับแม่บุญคนกาฬสินธุ์นะครับ ท่านผู้นี้ก็มีเลขคำนวณนะครับ ที่เป็นให้เขาไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วกรุณาติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้ก็นนทิยาได้แบ่งปันมาให้ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อว่าจะให้ FC และท่านผู้ชมทุกท่านได้ฟังได้รู้ไปนำกัน ที่เป็นยังไงก็ตามไปฟังพร้อม ๆ กันครับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
ทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลข สูตรคำนวณของแม่บุญคนกาฬสินธุ์นะคะ แม่บุญคนกาฬสินธุ์รู้สึกว่าถ้านนทิยาจำบ่ผิดนี่เข้ามาถึง9งวดซ้อนนะคะ แต่ว่าเอามาลงส่องนนทิยานี่2งวดกับเขา2งวดนะคะ ถ้าเขางวดนี้จะเป็นงวดที่3นะคะ เขาจริงๆตั้งแต่แม่เราเฮ็ดมาเขา9งวดซ้อนนะคะงวดที่ผ่านมาเพิ่นส่งมาให้เป็นแบบนี้นะคะ เพิ่นให้เลขเด่นมี3กับ4สามารถวิ่งได้บนล่าง ข้างบนเลขออก530นะคะเพิ่นจับคู่ให้38 36 30นะคะ49 47 41นะคะ หลักร้อยบ่เขานะคะหลักร้อยหาย0นะคะเพิ่นหายไปกับบนล่างเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่ง ผลปรากฏว่าเลขออกข้างบน530นะคะ มาเต็มเต็มจังๆเลยคือ30ตรงๆบ่ได้กลับแม่นปานจับว่างนะคะงวดนี้แม่เพิ่นก็ให้มาแล้วจะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่บุญคนกาฬสินธุ์งวดวันที่31กรกฎาคม2566นะคะ แม่สวัสดีค่ะ
จ้าจ้า
แม่โชคดีอยู่อะค่ะ
โชคดีอยู่เด้แต่ว่าแม่ก็บ่ได้หลายดอกพอได้ใช้
ค่ะเพราะว่า30ถ้าหนูจำบ่ผิดงวดนี้เป็นงวดที่3บ่แม่นบ่ค่ะเลข30ออก
ที่สามแต่ว่ามันก็เข้าหลายงวดอยู่แม่ก็บ่อยากสิระบุงวดเนาะความหมาย
ค่ะ แต่ว่าแนวทางของแม่ถ้านนทิยาจำบ่ผิดแม่นเขา969งวดซ้อนบ่ค่ะแม่
เก้างวดซ้อนแล้ว
9งวดซ้อน แต่ว่านนทิยาเพิ่งเอาแนวทางแม่มาลง2งวดกับเขา2งวดจริงๆ เขาบน2งวด
ถ้าเข้างวดนี้ก็สิเป็นงวดที่สามเนาะ
ค่ะ ถ้าเขาช่องนนทิยานี่ค่ะ เขางวดนี้เป็นงวดที่3
จ้า
90% นี่มันมี FC ใหม่ FC เก่า 90% นี่แนวทางของแม่นี่ เขาบนหลายก็ลางแม่นบ่ค่ะแม่
แม่นมัน เข้าบนนี้ก็ล่าง มันเป็นน้ำช่วงดอกช่วงหนึ่งมันเข้าล่างบัดต่อมามันสิเข้าทั้งบนทั้งล่าง
อืม
แค่สามงวดที่ผ่านมานี่มันเข้าสองงวดเนาะสองงวดที่ผ่านมานี่มันเข้าบน
ค่ะเขาบน
แม่ก็เลยบ่อยากให้ระบุแม่ก็เลยอยาก
ก็เลยให้น้ำกันให้ซื้อบนล่าง
จ้า
เขาเก้างวดซ้อนแล้วอ้าวงวดนี้แม่เฮ็ดแล้วหรือบ่คะ
แล้วอยู่แต่ว่ามันออกบ่ตรงกับวันที่พอปานใดเนาะ
ค่ะ
แม่ก็เลยสิแม่สิจับคู่ให้อยู่แต่ว่าตัวเด่นแม่ก็ให้ไปแต่ว่าเน้นใกล้ๆมือจังโทรมาหาแม่อีกทีหนึ่งเด้อ
จังสิเน้นให้แม่นบ่ค่ะเพราะว่าเลขออกบ่ตรงมื้อ
มันบ่ตรงมือแม่
ความเป็นจริงงวดนี้เลขต้องออกวันที่1แต่ว่าเพิ่นเลื่อนมาออกวันที่31แทน
แม่ที่นี่เพิ่นงวดว่างหันแม่ก็ให้ไปเน้นไปมันก็ศูนย์เนาะแม่ให้ไปอีกเนาะ
ค่ะ
ที่พันแม่นบ่
ศูนย์หลักร้อยถ้านนทิยาจำบ่ผิดแม่จะให้ศูนย์หลักร้อย
เมื่อนี้ละพร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ พร้อมแล้ว
เอองวดนี้มันจะเด่น8
เด่นเด่น8
0 8กับ0
8กับ0
จ้า
เน้น
บนล่างเลยเด้อ
เน้นเน้นเน้นตัวใดคะแม่
บ่ท่านแม่บ่ท่านได้เน้นเด้อแต่ว่าตัวเด่นมันนี่8กับ0
บ่ทันเน้นเนี่ย
จ้าเดี๋ยวแม่สิจับคู่ให้
ค่ะ
มี81
81 83
85
85
0จะมี03
เด็กทุกคน
03
05
05
07
07
อันนี้มันคือไปกลับเลยเด้อ
ไปกลับ ไป
บนล่าง
ไปกลับบนล่าง
จ้าเอาไปเป็นแนวทางเนาะ
ค่ะ
เอาไปเป็นแนวทางคือสลากกินแบ่งไปหยิบสลากไว้เนาะกระเทียดวงดีคือเก่า
ค่ะ
ใกล้ใกล้มือผมจังโทรมาหาแม่อีกที่หนึ่งประมาณวันก่อนหวยออกจัก2 มื้อก็ได้เพราะว่ามันออกว่าตรงมือ
ออกว่าตรงมือ
จ้า
แม่เลยบ่กล้าเน้นให้แม่นบ่ค่ะ
เลยบ่กล้าเน้นใกล้ๆมือคนละแต่ว่าแม่สิเน้นให้อยู่ใกล้ๆมือจังโทรมาอีกทีหนึ่งเด้อ
ค่ะ เดี๋ยวหนูขอทวนเลขแม่จักหน้อยหนึ่ง
จ้า
แนวทางของแม่บุญคนกาฬสินธุ์เขาเก้างวดซ้อน ถ้าเขางวดนี้จะเป็นงวดที่10แต่ว่านนทิยาเอามาลงสองงวดกับเขาสองงวดงวดนี้เป็นงวดที่3
จ้ะ จ้ะ
งวดวันที่แม่บุญคนกาฬสินธุ์งวดวันที่31กรกฎาคม2566แม่ให้เลขเด่นมี8กับ0สามารถวิ่งได้บนล่าง สำหรับเลข2ตัวแม่จับคู่ให้81
จ้ะ
83 85 03 05 07สามารถไปกับบนล่างเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนนทิยาลงถือบ่ค่ะแม่
ถือจ้ะถือแล้วจ้ะ
อ้าวขอบคุณแม่หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางวันนี้ก็ขอให้ FC โชคดีกับแนวทางของแม่นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ว่า
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่บุญคนกาฬสินธุ์นะคะเพิ่นเข้าเก้างวดซ้อนนะคะ งวดนี้เพิ่นก็ให้ต้องงวดให้ส่วนมากเลขของแม่เพิ่นจะบ่มี3ตัวเด้อค่ะให้เฉพาะเลข2ตัวมานะคะ2ตัวนี้สามารถซื้อได้บนล่างไปกลับนะคะ แต่ว่างวดที่ผ่านมานี่ก็เข้า30บนตรงๆไม่ต้องกลับนะคะงวดทัดไปหันกับเขาเพิ่นให้50บนมาบอกออก05ล่างนะคะ งวดนั้นเพิ่นแยกบนแยกล่างแต่ว่างวดที่ผ่านมานี่เพิ่นบ่ได้แยกเพิ่นให้ร่วมกันนะคะ งวดนี้แม่เราก็ให้มาก่อนแต่ว่ายังบ่ทันเน้นให้ใกล้ๆมือนะคะก็เลขออก2มือเพิ่นจะให้นนทิยาโทรไปเอาตัวเน้นนะคะจะเน้นตัวใดจะฟันธงตัวใดเฮาก็รอลุ้นนำกันนะคะเพิ่นให้มาก่อนเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนนทิยาจะ ขอซูมอีกรอบอธิบายอีกรอบเกี่ยวกับตัวเลขของแม่บุญคนกาฬสินธุ์นะคะ แม่บุญคนกาฬสินธุ์นะคะเพิ่นเข้ามาเก้างวดซ้อนนะคะงวดนี้เป็นถ้าเขางวดนี้จะเป็นงวดที่10เฮาก็มาลุ้นนำกันนะคะ เพิ่นให้มางวดวันที่31กรกฎาคม2566แม่เพิ่นให้เลขวิ่งเลขแลนเลขเด่น8กับ0นะคะ สามารถวิ่งได้บนล่างนะคะ จับคู่ให้ก็จะมี81 83 85นะคะ03 05 07นะคะไปกับบนล่างเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนนทิยาจะขอยุติแนวทางของแม่บุญไว้เพียงเท่านี้นะคะคลิปหน้าพบกันใหม่โชคดีสวัสดีค่ะ
ครับก็วางไว้ FC และท่านผู้ชมทุกท่านก็คงได้ยินแล้วนะครับ ที่นนทิยาได้สรุปเลขของแม่บุญคนกาฬสินธุ์ นะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็ที่ขอสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แม่บุญคนกาฬสินธุ์เข้าตรงๆ9งวดซ้อนนะครับ งวดนี้ก็ให้มาแล้ว งวดวันที่31กรกฎาคม66นะครับ เลขเด่นเลขวิ่งกับ เพิ่นเด่น8กับ0นะครับ สามารถ วิ่งได้บนล่างนะครับ ควบคู่ให้ก็มี81 83 85 03 05 07นะครับ ไปครับบนล่างนะครับ ก็หวังว่า FC ทุกท่านคงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็ขอยุติเพียงเท่านี้ พบกันอีกคลิปต่อๆไปโชคดีสวัสดีครับ